ที่มี
ครับผม
ใช่ไหมครับ
โอเค
เฮ้ยอย่าไปท้อมากเออ
อย่าไปท้อครับอย่าไปท้อครับ
นี่ได้เสื้อ FEDFE ไปแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
เป็นที่ไปครับ
อ่า
อ่า
เชื่อเราใส่เสื้อเฟ่ไปเล่นน้ำสงกรานต์เดี๋ยวได้เลย
เด็กเป็นเล็กอย่าเพิ่งรีบท้อนะครับผม
เดี๋ยวได้เลยเนี่ยใส่เสื้อเฟ่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ยังไงก็ได้
ครับผม
ครับอ่าน้องขายลาเราเจอตัวกันแล้ว ก็เดี๋ยวผมทักไปทักได้ทักไปได้ปะวะเฮ้ยทำไมมัน
ทักไม่ได้
ทักไม่ได้วะ
ทักแชทได้ไหมครับ
ต้องตั้ง
ไม่ได้ทักไม่ได้ครับ
private ตั้งมัน private ไว้ป่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับพี่
นะทัก
อ่ะพี่ add friend ไปล่าสุดอ่ะ พี่ add friend ไปล่าสุดนะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราก็คุยกันใน
อ่า
เดี๋ยวครับพี่ผมยังไม่เห็นพี่
การ
add มาเลยครับ
พี่จะชื่ออานพ
เจอยังเจอยังอานพ
น็อตไขลานจอดำ
ผมยังไม่เห็นพี่ add เพื่อนไหมครับ
อ๋อเหรอเนี่ยอันนี้ใช่ของเราป่ะ
ครับกฤษณะลำดวนนะครับ
ใช่กฤษณะลำดวนครับเนี่ย add เฟซไปแล้วพอมาขึ้นตัวบวก ฟืบฟืบเฮียขาวจังวะ เนี่ยขึ้นบวกแล้ว
เจอครับพี่
โอเค ที่เป็นผู้ชายที่หล่อๆเท่มากๆคนหนึ่งครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน็อต
ครับสวัสดีครับ
นี่ขอให้เดินทางปลอดภัยเล่นน้ำสนุกสนานครับ
เย็ดโดตัวที่หก
ครับ
มันต่อกันมันคือ
ต่อกันสี่ตัว
มันคือคำถามแรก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 อย่างเงี้ย
ไม่พลาดเลยอ่ะ
ต่อไปต่อไป
เขาเขาต่อไปกูจับเอง
เอางี้เอางี้ต่อไปตั้งกฎเลยหนึ่งกฎ
อ่า อ่า
ผมก็สองคนจะไม่กลับแล้วนะฮะ
อ่า
อ่าเบียร์อย่างเดียวด้วยเหรอ
มึงแม่งโดนเสียตังค์
เฮ้ยให้น้องไปเถอะให้น้องเถอะเผื่อน้องดวงตรงกับเราไง
กูเอง เออคนต่อไปครับผม ล้อเล่นอ่า
ไม่ต้องใส่เบียร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคำต่อไปคำอันนี้น่าจะเป็นดูเวลาแล้วคนสุดท้าย
คนสุดท้ายน่าจะได้คนสุดท้าย
ให้เป็นคนสุดท้าย อ่ามีคำไหม
อันนี้ด้วย
อ้าว นะพี่เจมส์
ว่าเนี่ย พร้อมเนี่ยครับเสื้อตัวสุดท้าย นี่มันจะมีคำใบ้เสื้อตัวสุดท้าย ที่จะแจกภายในวันนี้ ในเทศกาลสงกรานต์
ซึ่งยังไม่ใช่ครับ
ใน
ยังไม่ใช่นะครับ
ในเทศกาลสงกรานต์
แม่งเรารักไก่ไง
ในเทศกาลสงกรานต์นี้อ่า คำที่จะให้พิมพ์นะ
เสียเทิร์นเลยนะ
ที่จะได้เสื้อเนี่ยคำที่จะให้พิมพ์คือคำว่า เฟสเฟ่บอยแบนด์
เฟดเฟ่บอยแบนด์เนี่ยขบวนขบวนสุดบนสุดบนสุดบนสุดขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก
เฮ้ยต้องถูกต้องนะเว้ย
ลงมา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 เมื่อกี้เห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นไป
พี่เบียร์อ้วนจัง
แบนผิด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 คนที่เขียนผิดคนที่เขียนผิด
มาจังเลย
เฟสเฟ่บอยแบนด์นี่นี่นี่
นี่คนนี้ถูก
เฮ้ย
โพดำ
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
จะเอาอีกเหรอเนี่ย
อ่ะคนเดิมเหรอ
เออ หนึ่งสองสามปา
ดาน้องดาครับ คุณดาครับ
ฮัลโหลครับ
เอาครับ
โอ้โห
อ๋อจะเป็นผู้ชายครับต่อเนื่อง
ผู้ชายที่มันพิมพ์ไวจริงๆ
น่าชื่อแฟนนะเนี่ยใช่ไหม
พร้อมยังรู้คำตอบกติกาของเราดีถูกไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับ
เขาได้มา
ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่เลือกข้อไหนครับ
หนึ่งถึงสี่
ข้อ
หลังๆไม่ค่อยออกเลย
ข้อสิบนะครับ
ข้อสิบ
ข้อสิบ
โอเค
อ่า
ให้ใครเป็นคนจับว่ามาเลย
ฉันเองอ่า
โอ้ยใจมันไม่ค่อยเลยเนี่ย
เฮ้ยอยากแจกมั้งอะมึงแจกกันสามตัวแล้วอ่ะ อ่ะให้น้องเลือกดีกว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราดวงไม่ดี
มันเป็นมันเป็นดวงมันเป็นดวง
ดวงน้องดวงน้องอ่ะ
อ่าทีเบียร์ครับ
ไอ้
เฮ้ย
ถ้าได้
เฮ้ย
ถ้าได้อีกเลิกผมเลย
ดวงดวงพี่เฮียนะเว้ย
ชื่ออะไรนะครับตกลงชื่ออะไรนะชื่อดาปะ
ชื่อเล็กครับ
ชื่อเล็กนะโอเคเล็ก
เล็ก
ครับครับ
พวงพวงพวง
ถ้าได้อีกเลิกเหรอจริงนะเว้ย
หยิบมามั่วๆภาพได้มาแล้ว
กูชอบคำถามข้อนี้มากเลย
อ่า
ไม่ได้อันนั้นนะกูจะชอบมากเลย ก็คือถ้า ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เล็กครับ
ถ้าเล็กหลงทางเนี่ยแล้วเล็กก็จะหมุนกระจกเนี่ยปุ๊บไปพูดกับตำรวจว่าอะไรคือตำรวจยืนอยู่แล้วเล็กก็หลงทางแล้ว
อ่าตำรวจยืนอยู่ คือขอความช่วยเหลือ
อ่าก็คือไปขอความช่วยเหลือตำรวจไขกระจกไปปุ๊บคุณตำรวจครับ
ขอไลน์หน่อยด้วย
มันไม่ใช่ไงเล็ก
เอาไลน์ไปเสียค่าปรับนะครับ เพจเพจเขาเพจไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โหพี่เบียร์มึงไม่สโตกต่อเลยอ่ะ
เฮ้ยมึง มึง มึงโดนใบสั่งแล้วนะเว้ย
เออ
ตำรวจขอไล่หน่อยได้ไหม ไม่ได้อ่า
ถ้าเป็นตำรวจก็คงแบบ
อะไรของมึงไอ้หนุ่ม มึงทำงานร้อนๆอะไรของมึง
เล็กมาข้อสองเลยมาข้อสองเลือกหนึ่งถึงสิบสี่
มาครั้งที่สอง
ฮัลโหลครับเลยครับ
เล็กนี่อยู่ไหม
แป๊บแป๊บนึงนะครับ
โดนใบสั่งไปแล้วมั้ง
โดนใบสั่งไป ก็บอกแล้วอย่าไปขอไลน์ตำรวจเป็นไงล่ะตำรวจบ้านเข้าไปจะดึงจะดึงเต็มเลยเนี่ย
โหแม่งโหเสื้อในใช้เต็มเลย อ่าเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวพี่ตัดรายการเสร็จพี่ทักไปนะครับ
เอาไปแล้วไปแล้วเลย
อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเล็กไม่เอาจริงเหรอวะ
เสียสิทธิ์ไป
อ่า
อ้าวคนต่อไปคนต่อไปครับ
อ่าสุดท้ายให้ให้คนหนึ่ง
อ่าให้คนหนึ่ง พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
ง่ายๆตัวเลขโอ้โหยัง
เออตัวเลข ตัวเลขง่ายๆไปเลย
คนแรกไงมึงคือคนแรกไง
ไปตอนนี้ไม่มีผิดแน่นอน
ป้าบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เปิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งสองสาม
ขอโทษด้วยครับ
สี่ห้าไปแล้วนะจ๊ะโอ้เสียใจว่ะ
โอ้ย
อืมอุตส่าห์พิมพ์มาให้
แบ็คเชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับผม
ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำครับ
อ้ำโอเค
อ้าม
เลือกมาเลยครับอ้ำหนึ่งถึงสิบสี่
ครับ
เอาข้อไหน
เอาสี่ครับ
สี่
สี่
สี่มาซี่กันให้ใครเป็นคนจับครับ
อ่า
ให้พี่ พี่เจมส์ฮะ
โอเค
อ่าเจมส์
เฮ้ย
อยากเชื่อเว้ย
เจมส์
พี่เจมส์สามตัวแล้วนะ
อ่า
สามตัวแล้วเว้ย
แล้วเป็นคำถามแรกด้วยนะ
เออ
ถ้าหมดคำถามแรกไปเนี่ยแปลว่าน้องไม่ได้แล้ว
อ่า
ต้องอันนี้แน่นอน
แจกไปเลย
ข้อสี่ คำถามก็คือ ถ้า
ถ้าน้องน้องอะไรนะ
น้องอ้ำ
ถ้าน้องอ้ำโดนแฟนบอกเลิกเคยโดนไหมครับ
เคยครับ
ก็เคยนะฮะถ้าน้องอ้ำโดนแฟนบอกเลิกณตรงนั้นคำแรกที่น้องอ้ำจะพูดกับแฟนพูดว่า
ครับ
น้องอ้ำพูดมา นี่ไปอยู่กับน้องน้องคนแรกได้ คือน้องคนแรกเวลาบอกเลิกกับแฟนเนี่ยก็ถามว่า
ทำไมวะไม่ได้มาครับ
ใช่สงสัยเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อ่า อ่าบอกเลิกแบบเอาอะไร
เสียใจด้วยนะน้องอ้ำโอ้
เสียใจด้วยอ่ามีอีกสองข้อไม่เป็นไร
ครับครับ
สองข้อสองข้อเอาไว
อ่า
ข้อสองเลือกมาเลยน้องอ้ำ
เจ็ดครับ
ข้อเจ็ด
ๆเจ็ด
โหเจ็ดนี่ฮิตมาก
โอ้ยฮิตด้วย
ได้รับการอย่างหลังให้ใครเป็นคนจับคำตอบ
อ่า
ห้าอ่า
นะ
เอ่อพี่เจมส์เหมือนเดิมเลยครับ
โอเค
อ่าเอา แม่งเอาเคส
เฮ้ยอยู่ดีแม่งก็ร่วงว่ะอย่างเงี้ย เอาป่ะเอาอันที่ร่วงป่ะหรือว่าเอาจาก
เอาล่วงก็ได้ครับเอาล่วงฮะ
เอาร่วงนะเอาร่วง
อร่วงโอเค ข้อเจ็ดคำถามคือ
ข้อเจ็ดกับเสื้อตัวที่เจ็ด ถ้าน้องอ้ำไปงานศพ น้องอ้ำไหว้ผู้ตายและน้องอ้ำจะพูดว่า <laughs> ลาดปะเขาสี่แปดไปทางไหน
น้องอ้ำมัน
พูดอะไรวะ
เราต้องไปน้องอ้ำบ้านอยู่ไหนครับผม
ชอบมาก
อยู่ประจวบครับ
โอ้
อ๋อ
อ้ำ
น่าจะไม่คุ้นกับรับกับเขาเนี่ยน่าจะรู้แล้วเหรอหลังจากนี้
อ้ำมึงนี่เลยเชื่อกูมึงเลือกคำถามข้อสิบ
อ่าเขาข้อติดมันคือการหลงทาง
อ่า
อ่าคำถามข้อสิบข้อสิบคำถามคือถ้าคุณหลงทางคุณจะหมุนกระจกไปพูดกับตำรวจว่าอะไร
อ่าถ้าไม่ได้ล่าตาเท้าสี่แปดเนี่ยกูแจกเสื้อเลย
อ่า ก็ตัวเสื้อของมึง
เอาว่าเอาข้อสิบไหมหรือว่าเอาข้อใหม่
เอาไหม
เอาข้อใหม่นะครับ
อ่า
อ่า
เอาใหม่ได้ได้
หนึ่งถึงสิบสี่
เอา ข้อหกนะฮะ
เอา
เอาหก
ข้อหก อ่ะ
สามไม่จะออกเลย
ข้อหกอ่ะให้ใครจับให้ใครจับ
เอาหก
พี่ฮอฮะ
โอ
เอ้ยอยากอยากเปลี่ยนดวงแล้วเปลี่ยนดวงแล้ว
้ ป๊อป ข้ออะไรนะ
เอาหกเอาหก
ข้อข้อหกครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ข้อหกนะถ้าน้องอ้ำไปทำงานสาย แล้วหัวหน้ากำลังจะเดินมาด่าน้องอ้ำเลยน้องอ้ำพูดคำแรกกับหัวหน้าว่า
ขอแสดงความยินดีนะครับคุณถูกไล่ออกนะครับ
โทษ
โอ้
เฮ้ยไม่พานอ่ะเฮ้ยมึงพานอ้ำเฮ้ยใส่ไม่ดี
ย โอ้โห
เจองุนงิดอ่ะอ้ำมันอาจจะงุนงิดไง
แต่แล้วคือ ใช่
คือร้อนๆมารถติดมา
อ่า
อ่ากำลังจะเข้ามาด่า
ใช่ คือจะเข้ามาโอ้โหจะเข้า
ด่า แล้วมาต่อว่า
มึงรีบกูก็รีบแล้วไง
เออ
มึงยังเข้ามาด่ากูอีกเหรอไอสัตว์ตัวตัวบ้าไอสัตว์
ตัวไปจัดอะไรเงี้ยอ่า
เออ
ครับครับ
ครับก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับครับ
ไว้โอกาสหน้านะครับ
ครับผมน้องอ้ำไว้โอกาสหน้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานครับ
ไป
ครับ
ก็เวลาก็ล่วงเลยแล้ว
ไป ไปวงไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ตามธรรมเนียมประเพณีไทยบ้างเนี่ย
ครับ
รดน้ำดำหัวเนี่ย ใช่แล้วก็ปัด
ก็สุดท้ายพูดปิดแล้ว
อืม
ก็สงกรานต์ ก็อ่ะพูดอะไรหล่อๆไปแล้วเนี่ย
สงกรานต์ครับก็ใช้สตินะครับสติแล้วก็สตังค์ให้เยอะๆนะครับในการออกไปเที่ยวออกไปอะไรนะครับก็
อ่า
พ่อ
สติก็มีแบบว่า
แม่ไม่ให้ตังค์เลยดิ
ในการที่แบบว่าจะเดินทางหรือการจะทำอะไรนะครับเพราะว่า
อืม
อืมเมาเมาเนี่ยไม่ดี
สงกรานต์ก็ก็จะมีเรื่องการเมา
อืม
เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเยอะนะครับก็
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องเมาเนี่ยแหละ
นะครับก็ดูแลตัวเองดีๆครับแล้วก็
อ่า
ทำอะไรด้วยความระมัดระวังเยอะส่วนท่านสตังค์เยอะ
มองที่อะไรอ่ะ
ใจเย็นๆเรื่องการเรื่องการ
อ่า
ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดด้วยครับ
ก็ ครับผม
ครับดูแลตัวเองเยอะ
เฮ้ย เพราะเพราะว่าเห็นนี่เนี่ยเห็นเขาเรียกว่าอะไรน้องๆผู้ชายเยอะเรารับขึ้นมาพี่เจมบอกทิปให้เราเล่นน้ำเนี่ยอย่าไปโหดใส่เขาถึงพี่เจมจะเป็นสายโหดแต่จริงๆตัวจริงไม่ได้โหดขนาดนั้น
อืม อืม อ่า อ่า
คือไม่ต้องแบบไปฉีดหน้าฉีดตาฉีดอะไรเขาคือสมมติว่าเราเราชอบผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ดีไปฉีดตาเขาไปฉีดหน้าเขาคือ
อ่า เฮ้ยพี่เบียร์สดหรออ่ะ
คือเขาก็มองไม่เห็นไง
โอ้ย
ใช่ป่ะคือเขามองไม่เห็นเขาจะไม่เห็นเราไปชอบเขาเราก็อดอยู่ดี
มา นิ่มนวลอ่ะผู้หญิงอาจจะชอบนะ
ใช่นิ่มนวลนิ่มนวลเล่นน้ำนิ่มนวลนิ่มนวลใส่กันนี่ให้ดีนะ ใช้สูตรพี่เจมส์เลยผมก็เดินเดินเดินเขาโอ้ยเยี่ยผู้หญิงคนนี้น่ารักว่ะเฮ้ยเราชอบว่ะหรือผู้ชายคนนี้น่ารัก
อ่า อ่า
ชอบว่ะ อุ้ยเขาจะคิดตรงกันเหมือนเราหรือเปล่าเดินเข้าไป
อืม
ขอฉีดหน่อยนะคะขอฉีดหน่อยนะครับ
เอ้ย
แล้วฉีดไปจิ้วจิ้ว ได้เห็นหน้าค่าตากันได้คุยกันด้วย
อ่า
อย่าอย่าไปเชื่อครับผมเห็น
ยังไงก็
สิ่ง
แน่นอน
อย่าไปเชื่อครับพี่เจมส์ผมจำได้ทุกทีที่พี่เจมส์มาไปพี่เจมส์ไม่ฉีดเข้าตาจริงๆนะครับแต่ว่าพี่เจมส์ก็ไม่นิ่มนวลพี่เจมส์ก็ปืนฟาดนะครับแล้วก็ลาก
โอ้โห ไม่ใจขนาดนั้นโอ้ย
แต่ถ้าใครไปอ่าสงกรานต์ อาร์ ซี เอ อาจจะเจอกันผมนี่อาจจะไป อาร์ ซี เอ สักวันหนึ่งเห็นมีงานอาร์
ชอบไอ้นี่ชอบไอ้นี่ชอบ
เอโอสาวๆเยอะ
อ่า
นี่ชอบ
อ่า มาที่โอปีแล้วไปก็สนุกดีนะครับ
ส่วนผมก็เจอกันได้นะครับใน PlayStation สี่
โอ้ยเบียร์หล่ออีกแล้ว
อ๋อมีที่ทั่วที่นี่เหรอ
พี่เบียร์อ้วนจังอีเหี้ยใครเนี่ย
ที่ จัดทุกปีปีนี้จัดปีนี้จัดปีนี้จัด
เขาชมหล่อกันอยู่ อ่ะโอเคก็สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วผมขอพูดสุดท้ายแล้วปิดเลยได้ไหมครับผมสุดท้ายแล้วการเล่นสงกรานต์นะครับถ้าเราเจอผู้หญิงหรือผู้ชายที่ถูกใจนะครับเดินเข้าไปบอกเลยครับ
ได้
ตัวโตไม่สัตว์ ไป
ก็วันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อยกแม่ยกทั้งหลายคนดู ที่ดูเราทุกคนนะครับคนที่ได้เสื้อไปคนที่ไม่ได้เสื้ออะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากครับแฟนๆน้องๆก็ตามสเต็ปพวกเราครับวาจาใดไม่สุภาพหรือเกมไม่สนุกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขออภัยไว้ในที่นี้ขอบคุณแอดมินที่ดูแลเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ครับวันที่แปด เมษายนสองห้าห้าเก้าพวกผมสองคนสามคนกลา ลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเที่ยวสนุกครับสงกรานต์ครับ